กรี๊ดทั้งประเทศ แอฟ-นนกุลพร้อมใจประกาศข่าวดีสิ้นสุดการรอคอย สิ้นสุดการรอคอยในที่สุดคู่จิ้นต่างวัย แอฟทักษอรและนนชานนท์ นนกุล เตรียมมาแจกความฟินจิกหมอนให้แฟนๆแล้วกับผลงานซีรีส์จีนเรื่องดัง Find Yourself 2020 รักแรกของสาวใหญ่ที่ถูกสร้างในเวอร์ชั่นไทยที่ชื่อไทยว่าหารักด้วยใจเธอ Find Yourself โดยผู้จัดเขตฐานทัพ ล่าสุดแอฟ-นนกุลได้พร้อมใจประกาศข่าวดีกลางไอจีผลงานซีรีส์ได้ฤกษ์ออนแอร์ให้ชมพร้อมกันทั่วประเทศแอร์ ลัวจุดจุดในที่สุด เตรียม checklist หัวใจให้พร้อมว่าใครคือคำตอบสุดท้าย หารักด้วยใจเธอ Find Yourself ทุกวันจันทร์อังคารเวลา 20:30 น.ทางช่อง GMM 25 และเวลา 22:30 น.ทางวิวเริ่มตอนแรกวันที่ 18 ธันวาคมนี้และออกอากาศพร้อมกันในประเทศจีน รับชมบนแพลตฟอร์มจีนได้ที่ Tencent Video และ Youku ด้านแฟนคลับต่างกรี๊ดกราดแสดงความดีใจกันสนั่นไอจีนับถอยหลังอีกไม่กี่วันก็จะได้เห็นการแสดงของคู่ จิ้นที่ลุ้นสู่คู่จริง